นะครับพี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับพี่
ก็เมื่อวานนี้นะครับ AMATA ก็ประกาศงบไตรมาสที่ 3 ออกมานะครับ ก็ทำกำไรเป็น 10 year high นะครับสำหรับ quarterly earnings นะครับ ก็ดีกว่าที่เราคาด 23% แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาด 15% นะครับ เรายังเป็น outperform นะครับ target price อยู่ที่ 23.50 บาทนะครับ ก็มองงบออกมาค่อนข้างดีนะครับแล้ว outlook ยังดูดีอยู่สำหรับตัว ทั้งยอดขายแล้วก็ในส่วนของกำไรนะครับ รายละเอียดนะครับกำไรไตรมาสที่ 3 ประกาศออกมา 1,140 ล้าน เพิ่มขึ้น 49% year on year แล้วก็ 700% Q on Q นะครับ หลักๆเนี่ยที่ทำให้กำไรมันโตเนี่ยก็มาจากในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับที่ไตรมาสนี้เนี่ยโอนไปถึง 677 ไร่ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นถึง 50% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แล้วก็ 295% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆเดิมทีเดียวเราคิดว่ากำไรอยู่ประมาณสัก 929 ล้านเนี่ยก็ถือว่าโต year on year Q on Q แล้วก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าเขาทำได้ดีกว่าที่เราคาดไว้นะครับ ซึ่งส่วนต่างเนี่ยหลักๆเนี่ยมาจากตัว gross margin นะครับที่ทำได้สูงกว่าที่เราคาดประมาณสัก 4 percentage point สำหรับตัวที่ดินนะครับ จำนวนไร่ที่มีการโอนเนี่ยเราได้มีการ preview ไปแล้วว่า คิดว่าอยู่ประมาณแถวๆนี้ก็ออกมาค่อนข้างตรงกันนะครับแต่ว่าไอ้ส่วนที่มันเพี้ยนไปก็คือตัว gross margin ที่ตอนแรกเราคิดว่าเขามีการโอนที่ดินล็อตใหญ่ ที่อมตะซิตี้ชลบุรี 2 ซึ่งมาจากลูกค้าเครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่นะถ้าเดาไม่ผิดก็คงจะเป็นไฮเซนนะครับที่มีการทำ ประกาศข่าวกันออกไปก่อนหน้านี้นะครับ เราคิดว่าตัว Margin เนี่ยปกติสำหรับที่ดิน Big Lot เนี่ยน่าจะต่ำหน่อยนึงนะครับเพราะเขาซื้อเยอะแต่ว่าปรากฏว่าดูเหมือนว่า bargaining power จะยังคงอยู่ที่อมตะนะครับเขาก็ยังได้ Margin ในระดับปกตินะครับที่เขาควรจะทำได้ 40% ปลายๆก็เลยทำให้ผลประกอบการเนี่ยมันออกมาดีกว่าที่เราคาดนะครับซึ่งนอกจากตัวการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ทำได้ดีแล้วเนี่ย มันอาจจะมี read through ไปนิดนึง ว่าจริงๆแล้วถ้าเราจำเป็นได้เนี่ยยอดขายที่ดินในไตรมาสที่3เนี่ยมันอยู่ที่243ไร่ แต่ว่าสามารถโอนได้ 677 ไร่ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยไตรมาสนี้มาแล้วนะครับ backlog ที่เราคุยกันมาหลายไตรมาสว่ามันจะระเบิดเนี่ยสุดท้ายก็เริ่มระเบิดแล้วในส่วนไตรมาสนี้เพราะโอนมากกว่าขายค่อนข้างมากพอสมควรนะครับจริงๆชลบุรี 2 ขายดีมานานแล้ว แต่ว่าเนื่องจากเป็นนิคมใหม่ต้องใช้เวลาในการพัฒนาตัวสาธารณูปโภคนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำแบ่งแปลงหรือว่าทำถนนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยกว่าจะเรียบร้อยในการโอนก็ใช้เวลาเพราะฉะนั้นก็เลยสะสมเป็น backlog ค่อนข้างเยอะคราวนี้เองพอเริ่มโอนแล้วเนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะเริ่มโอนได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็คิดว่าในไตรมาสที่ 4 เองเนี่ยก็น่าจะยังคงมี activity ที่ดีทั้งในเรื่องของการโอนเนาะจาก backlog แล้วก็อาจจะมียอดขายใหม่ที่สูงด้วย เพราะว่าถ้าเกิดดู paper ก่อนหน้านี้ของเราที่เรามีการอัปเดตไปเนี่ยแม้ว่า AMATA จะมีการปรับเป้ายอดขายที่ดินลงนะครับจากเดิมมองไว้ 3,000 ลงเหลือ 2,000 แต่แล้วก็ช่วง 9 เดือนแรกเนี่ยขายได้ไปประมาณสัก 990 ไร่เนี่ย มันก็หมายความว่าใน Q4 เองเนี่ยบริษัทก็คาดหวังถึง 1,000 ไร่นะครับที่น่าจะเพิ่มเติมเข้ามาได้ ซึ่งตรงก็จะไปช่วย backlog นะครับในการโอนกรรมสิทธิ์นะครับเพราะบางส่วนเราคิดว่าน่าจะโอนได้ใน Q4 เลย ดังนั้นเองเนี่ยในมุมของตัว bottom line Q4 เราก็ยังคิดว่ามีโอกาสที่จะเพิ่มเติมขึ้นไปจากไตรมาสที่ 3 ที่เป็น record high ใน 10 ปีได้อีกเล็กน้อยเพราะฉะนั้นในเชิงของตัว operation เองเนี่ยก็ ดูดีนะครับ ถ้ามาดูในเชิง valuation เนี่ยก็ตอนนี้เทรด price per book 0.7 เท่าเองนะครับ แล้วก็มี dividend yield 6%นะครับ ราคาปิดล่าสุดก็มี upside สูงถึง 50%เมื่อเทียบกับ target price เราที่ 23.50 บาท ก็ยังเป็น outperform เหมือนเดิมครับบอมครับ
ครับพี่โจผมถามนิดนึง คือไอ้ margin ที่มันดูดีกว่าที่คาดการไว้เนี่ยมัน 4%เลยมันดูค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยเนี่ยคืออันเนี้ยมันหินมาจากตั้งแต่ AMATA เวียดนามมีการรายงานแล้วหรือว่าจริงๆแล้วมันมาจากชลบุรีครับพี่
โอเค จริงๆมันมาจากตัวบ้านบึงชลบุรีแหละนะครับที่เดิมเนี่ยบริษัทจริงๆบริษัทเขาก็หิน
โอเค
<coughs> ในระดับประมาณนี้อยู่แล้วแหละแต่เราเองเนี่ยแหละที่เราค่อนข้าง conservative เพราะเราแบบใช้ประสบการณ์เนื้อว่าเวลาโอนที่ดิน big lot เนี่ย margin มันจะต่ำหน่อยแล้วก็ conservative ใส่ลงไปนะครับแต่สุดท้ายมันก็ได้ตามที่บริษัทคาดไปเพราะฉะนั้นก็เลย miss ในมุมของเรานะครับส่วน AMATA เวียดนามที่บอม mention เนี่ยจริงๆก็อาจจะแอบแปลกใจนิดนึงนะวันก่อนเราคุยกันเนอะว่าแบบเฮ้ยงบก็ออกมาเนี่ย มันเป็นบวก นะครับทั้งที่การโอนกรรมสิทธิ์ที่เวียดนามเนี่ยไตรมาสนี้โอนแค่14ไร่เท่านั้นเองและถ้าดูรายได้เนี่ยเฮ้ย มันตีมาเนี่ยเป็นราคาขายต่อไร่เนี่ยระดับประมาณสัก9ล้านกว่าบาทซึ่งมันแอบสูงนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยที่เวียดนามมันจะอยู่ประมาณสัก5ล้านบวกลบนะครับอันนี้ขึ้นมา9ล้านแต่ว่า
มา
cost มันก็4ล้านกว่านะเพราะในมุมของ margin เวียดนามก็ดีด้วยนะครับแล้วก็ราคาขายดูเหมือนว่าจะสูงกว่าปกติแล้วโอเคมันอาจจะยังเล็กนะกำไร70กว่าล้านเองทั้งปีในทั้งไตรมาสเทียบกับตัว AMATA ที่หลักพันเนี่ย ในมุมของ contribution มันน้อยอยู่แล้วแต่เดิมเราคิดว่ามันขาดทุนไงเพราะว่าโอนน้อยแต่ว่าโอเคมันได้มากำไรก็เป็นตัวช่วยเพิ่มเสริมเข้าไปให้กับตัวแม่ได้บ้างบางส่วนครับหมอครับ
พี่โจแล้วผมถามนิดนึงอย่าเพิ่งนะ9 ล้านนี่คือมันสูงกว่าระยองเท่าชลบุรีแล้วไหมพี่
ชลบุรีตอนนี้ประมาณสัก 12-13 ล้านแล้ว
โอ้โหโอเค พี่โจอันนี้มันเกิดจากไอ้ที่มันอั้นมาไตรมาส2ที่มันกลัวเรื่อง tariff มาไตรมาส3มาเริ่มคลี่คลายจริงๆแล้วไหมเนี่ยเพราะมันดูทรงแล้วมันแบบโอ้โหเฮ้ย เหมือนเวียดนามก็เท่าไหร่อ่ะจาก30เวียดนาม40กว่าลงเหลือ20เรา36ลงเหลือ19ถูกไหมพี่
อืม
มีผลไหม
ครับ ครับครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยจริงๆถ้าดูการโอนไตรมาสนี้มันไม่ได้มาจากแบบยอดขายอะไรใหม่นะ มันก็มาจาก backlog ที่มันสะสมไว้นานแล้วซึ่งก็เป็น
โอเค
question เราคุยกันมาถ้าจำไม่ผิดเป็นเกือบหลายไตรมาสแล้วอ่ะเป็นปีแล้วมั้งว่าเมื่อไหร่มันจะโอนเมื่อไหร่มันจะโอนนะครับแต่มันก็เป็นเพราะว่า
ใช่
ยอดขายหลักๆมันมาจากนิคมที่เพิ่งพัฒนาแล้วก็ยอดขายที่อยู่ในนิคมเดิมจริงแล้วเนี่ย มันก็มีการโอนได้บ้างแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็น big lot ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็คิดว่า ในส่วนของสถานการณ์ตอนนี้เองนะครับก็ดูเหมือนเขาจะมีความพร้อมมากขึ้นนะครับในเชิง deliver backlog เนี่ยมันก็น่าจะทำได้มากขึ้นส่วนในเวียดนามเองจริงๆไม่ได้แย่นะคือ ถ้าเทียบกับ developer อื่นละกันเขาอาจจะขายได้แบบน้อยมากนะครับหลักแบบไม่ถึง100ไร่ในช่วง9เดือนแรกอย่าง WHA mention ก็ได้เพราะมันเป็น fact เนาะแต่ว่า AMATA เองก็ขายได้แบบเป็นหลักร้อย200อะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นเรื่อง location เพราะว่าตัว AMATA เองเนี่ยเขามีที่ฮาลองด้านเหนือแล้วก็ตัวลองฐานด้านล่างขณะที่
โอเค
WHA ตอนนี้อาจจะยังอยู่ ด้านเหนือเป็นหลักนะครับในส่วนของ เฮีย งานครับในส่วนของตัว location ข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของตัวยอดขายมันก็เลยอาจจะมากระจุกตัวในส่วนที่เป็นนิคม AMATA มากกว่าในสถานการณ์ช่วงที่ผ่านมามันก็ทำให้เขาอาจจะดู performance ดีกว่าในเชิงนี้แต่ว่าเนื่องจากที่ WHA เขามีทันหัวมาใหม่นะครับในมุมของตัว location ก็ถือว่าดีนะครับกว่าเดิมแล้วก็น่าจะมี demand เข้ามาใหม่บน infrastructure ที่มันมีการพัฒนาปรับปรุงอยู่ณตอนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็คงจะเริ่มตามมานะครับสำหรับยอดขายที่ดินในเวียดนามของตัว WHA ครับผม
ได้ครับ แล้ววันนี้เราเลือกเป็นตัว Stock Pick ด้วยนะครับ valuation ปันผล 6% นะครับ Net DE ค่อนข้างต่ำนะครับ 0.4 ถึง 0.5 PE นะครับ 5 เท่านะครับ PE ของ AMATA ตอนนี้ต่ำกว่า property บางตัวของวิโจที่ทำอีกนะครับ price per book อยู่ 0.7 นะครับ ก็คือลบ2 standard ทั้งกราฟซ้ายและกราฟขวาเลยนะครับ ก็มองเป็นหุ้นที่ผมใช้คำว่า runway เริ่มเปิดนะครับ ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว tariff เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งเป็น stock pick ของเรานะครับ วันนี้ขอบคุณทางพี่โจครับ
ขอบคุณครับบอมสวัสดีครับ